ไม่เลือกงานไม่ยากจนคำนี้ยังสามารถใช้ได้ตลอดนะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะป้าโกะไปรับจ็อบทำความสะอาดบ้านมานะคะด้วยความที่ลูกค้าย้ายออกใช่ไหมคะรอบนั้นพี่เขาก็จ้างคนมาทำความสะอาดแปดร้อยแต่ทำไม่เกลี้ยงแค่กวาดแค่ถูเขาบอกว่ากูทำเองก็ได้วะถ้าทำแค่นี้เขาก็ถามป้าโกะว่าป้าโกะลองทำไหมทำก็ได้พี่ป้าโกะก็ทำนะคะป้าโกะไม่คิดว่าเอ้ยเป็นงานต่ำๆไม่ทำหรอกเห็นไหมเนี่ยฉันทำเล็บมาตั้งแต่สองพันต้องให้ฉันไปทำความสะอาดเหรอป้าโกะไม่ได้มองแบบนั้นนะสมองเราเนี่ยลองทำดูซิมันเหนื่อยไหมอีกหน่อยเนี่ยถ้าเราทำธุรกิจจริงจังเนี่ยสามารถแตกลายธุรกิจมาเป็นดีลงานทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ได้ไหมเราคิดไปตามอะไรอย่างนี้นะลองทำดูก็ทำอยู่สองวันนะคะเออที่จริงทำไม่นานหรอกแต่ว่าเรามีเวลาจำกัดต้องแบ่งงานแบ่งเวลาทำอย่างอื่นด้วยนะเออหลายคนก็ไม่คิดใช่ไหมว่าก่อนจะทำก็ทำนะคะเป็นคนอื่นเขาก็ไม่ทำหรอกคุณเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าถ้าวันนี้คิดอะไรไม่ออกนะหาเงินง่ายมากนะวันละพันเนี่ยโพสต์ลงหน้าเฟซเลยรับทำความสะอาดบ้านรับทำความสะอาดคอนโดอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีความรู้ไม่มีความรู้หรอกจะหาเงินจากที่ไหนเนี่ยง่ายสุดคนรวยชอบสิ่งนี้ด้วยคนรวยเขาเขาชอบความสะอาดคุณเข้าใจว่าเขาจะไม่ทำเองเขาจะจ้างคนคุณก็โพสต์ลงหน้าเฟซเลยคุณอยู่แถวไหนกรุงเทพใช่ไหมอ่ารับทำความสะอาดกรุงเทพอ่าชั่วโมงละเท่าไหร่หรือว่าขนาดห้องเท่านี้ราคาเท่านี้คุณรับทำเลยไม่จำเป็นต้องอ่าไปรอคนนั้นคนนี้ดีลงานโพสต์ลงหน้าเฟซโพสต์ลงช่องตัวเองโพสต์ลงพื้นที่ตัวเองนี่แหละมันง่ายนะหาเงินวันละหนึ่งพันบาทง่ายไหมคิดอะไรไม่ออกทำความสะอาดนี่แหละเป็นเมดนี่แหละง่ายสุด